ณ ตอนนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาใช้บริการในพื้นที่หัวหินชะอำอยู่ เพียงแต่ว่าช่วงไฮซีซั่นของเมืองหัวหิน
ครับ
ซึ่งเป็นเมืองของการพักผ่อนสำหรับผู้ที่หนีหนาวมาจากต่างประเทศ จะมาหัวหินในช่วงเดือนธันวา มกรา แล้วก็กุมภามีนาค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยยังเดินใช้บริการในพื้นที่หัวหินอยู่
ครับ
ส่วนที่เป็นข่าวว่า เอ่อ นักท่องเที่ยวไม่อยากมาหัวหินชะอำแล้วด้วยปัจจัยต่างๆ ถ้าเราคิดในแง่บวก
อืม
เขาก็เป็นห่วงเรื่องเส้นทางการจราจรของพระรามสอง ซึ่งมันติดจริงไหม
อืม
มันติดจริง มันทำให้รถหนาแน่นใช่ไหม ใช่ค่ะ ยิ่งในช่วงของวันหยุด Long Weekend สามวัน ใครๆก็จะออกมาท่องเที่ยวกันในช่วงประมาณเดินทางเนี่ยช่วง สิบโมง บ่ายสอง ทีนี้เวลาเดินทางมาเจอรถติด ปกติเคยขับ สาม ชั่วโมง ถึงสถานที่ปลายทางคือชะอำหรือหัวหิน แต่คุณมาช่วงเทศกาลแล้วรถติดอาจจะเลทไปสัก
ครับ
สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง
ครับ
ประกอบกับการทำถนนของเขา ซึ่ง
อืม
ก็ยังไม่เสร็จเสียทีนะคะ อันนี้ถามว่าเป็นปัจจัยในการเดินทางไหมที่ทำให้คนเกิดความเบื่อหน่าย
ครับ
มันก็มีบ้างค่ะท่าน แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นปัจจัยหลักอะนะคะเพราะว่ามันเป็นการเดินทางที่มีมานานแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมามันมีโควิด คนก็ไม่ค่อยเดินทาง แต่พออีกปีนึงผ่านมา มีเรื่องการซ่อมแซมเกิดขึ้น แล้วมีอุบัติเหตุของไอ้นั่นตก ไอ้นี่ตก คนก็เลยต้องกลัว อันนี้ก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใช่ อืม
แล้วพอมาช่วงนี้ เมืองกำลังจะไปได้ดี แต่คุณก็ยังซ่อมถนน ทำถนน ทำเกาะกลาง
อืม
ซึ่ง ซึ่งเป็นการทำแบบเป็นช็อตๆ ไม่จบเสียที ไม่เสร็จเสียที ตรงนี้มันก็มีส่วนนะคะ
อืม
ว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องของการก่อสร้างทางคมนาคมก็ เอ่อ ทางท่านรัฐมนตรีเอง ท่านรับทราบเรื่องนี้แล้ว ท่านก็สั่งการว่าให้มาช่วยกันดู เพราะว่าเดี๋ยวเดือนมีนาเนี่ย
ครับ
โรงเรียนปิดเทอม เดือนเมษาวันหยุดราชการเยอะแยะเลย เป็นเส้นทางที่จะต้องผ่านไปทางภาคใต้ ถูกไหมคะ มันเป็นเหมือนประตูแรกที่คนจะต้องมาเส้นนี้
ครับ
ถ้ามีการ เอ่อ ทำให้มันดีขึ้นในช่วง สองสาม เดือนนี้ เพื่อเปิดเส้นทางให้คนได้เดินทางมาอย่างสะดวกสบาย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ